นะครับแม่ถูกต้องป่ะอย่างเงี้ยเยี่ยมเลยนะครับ ตั้งลำอย่างเงี้ย แม่ ขึ้นมาครับขึ้นมา
เฮ้ยตุนท้ายเลย
หนุ่มเพชรขึ้นมาอีกลูก นวลสีนิ่งไว้ นวลสีนิ่งไว้หนุ่มเพชรขึ้นมาอีกหนุ่มเพชรขึ้นอีกสองพาย นิ่ง
อย่างนี้แจ๋วเลยครับ
เอาเลยเว้ย เอาต้องนำไม่ขาดนะเว้ย
ต้องนำไม่ขาดต้องนำไม่ขาด
ถ้าเลยสะพานไป เรียบ ไปน้ำหมดแรง
เราเนี่ยอุตส่าห์ขนาดนี้แล้วจะบอกพี่อะโอเคอยู่
ใช่พี่โอเค
โอเคครับ โอเค
อย่างนี้แหละ
อย่างนี้แน่
ส่วนมากลำน้ำแดงมันจะจ้วงเอา เราไป
นี่แหละ
น้ำเงินมันไปเอาปลาย